เหตุการณ์วาระสุดท้าย บทที่ 3 เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ สาวกถามพระคริสต์เกี่ยวกับการเสด็จกลับมา เมื่อพระคริสต์ตรัสถ้อยคำมัทธิวบทที่ 24 ข้อ 2 มีผู้คนจำนวนมากได้ยิน แต่ขณะเมื่อพระองค์นั่งอยู่ที่ภูเขามะกอกเทศตามลำพัง เปโตร ยอห์น ยากอบ และอันดรูเข้ามาพูดกับพระองค์ว่า ขอโปรดให้ข้าพระองค์ทราบว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อะไรคือหมายสำคัญที่จะแสดงว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ใกล้จะสำเร็จ เมื่อพระองค์ทรงตอบสาวก พระองค์มิได้แยกเรื่องวิบัติของกรุงเยรูซาเล็มออกจากการเสด็จกลับมาของพระองค์ แต่รวมคำอธิบายของสองเรื่องนี้เข้าด้วยกัน หากพระองค์เผยเหตุการณ์อนาคตที่ทรงมองเห็น สาวกของพระองค์คงมองภาพไม่ออก จึงทรงเมตตาผสานเรื่องราวของเหตุการณ์ครั้งใหญ่ทั้งสองเข้าด้วยกัน ให้สาวกศึกษาหาความหมายด้วยตัวเอง ไม่มีใครรู้วันเวลาที่พระคริสต์จะเสด็จกลับมา หลายคนที่เรียกตัวเองว่าแอดเวนติสต์ตั้งตัวเป็นคนจับเวลากำหนดเวลาเสด็จกลับมาของพระคริสต์กลับกลายเป็นผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่มีมนุษย์คนใดล่วงรู้วันเวลาที่แน่ชัดที่พระเจ้าจะมาได้ แม้แต่ทูตสวรรค์ผู้ซึ่งทำหน้าที่ช่วยเหลือทายาทแห่งความรอดก็ไม่รู้วันและเวลานั้น แต่ไม่มีใครรู้เรื่องวันหรือเวลาแม้แต่บรรดาทูตแห่งฟ้าสวรรค์หรือพระบุตรมีแต่พระบิดาองค์เดียว ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะรู้ว่าพระเจ้าจะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อใด หรือพระคริสต์จะเสด็จมาเมื่อใด เหตุใดพระเจ้าจึงไม่ให้เรารู้ เพราะเราจะไม่ใช้สิ่งที่รู้ให้เกิดประโยชน์ จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับพวกเราเพราะความรู้นี้ สิ่งเหล่านั้นจะทำให้งานของพระเจ้าในการเตรียมผู้คนให้พร้อมยืนหยัดในวันอันยิ่งใหญ่นั้นล่าช้าลง เราต้องไม่อยู่เพื่อตื่นตระหนกเรื่องกำหนดเวลา ท่านไม่อาจบอกได้ว่าพระองค์จะกลับมาในอีก1 ปี 2 ปี หรือ 5 ปี อีกด้านหนึ่งท่านต้องไม่พูดในเชิงว่าพระองค์ยังจะไม่กลับมาอีกใน10 ปีหรือ 20 ปีนี้ เราเข้าใกล้วันอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า หมายสำคัญต่างๆเกิดขึ้นแล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่าพระคริสต์จะเสด็จมาในวันหรือโมงไหน พระเป็นเจ้าทรงปิดซ่อนเรื่องนี้ไว้อย่างชาญฉลาด เพื่อเราจะเตรียมพร้อมและเฝ้าหวังต้อนรับการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ในท้องฟ้าอยู่เสมอ กำหนดวันที่แน่ชัดเกี่ยวกับการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของบุตรมนุษย์นั้นคือเรื่องลึกลับของพระเจ้า ข่าวสารของเราไม่ใช่การกำหนดวันและเวลา เราไม่ใช่คนที่จะระบุแจ้งเรื่องเวลาก่อนการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ บางคนระบุเวลา และเมื่อผ่านเวลานั้นไป พวกเขาอวดดีและไม่ยอมรับคำว่ากล่าวตักเตือน จึงระบุเวลาอื่นครั้งแล้วครั้งเล่า จนความผิดพลาดเหล่านี้เป็นเหตุให้พวกเขากลายเป็นผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จ พระเจ้าไม่ได้ทรงบอกให้มนุษย์รู้ว่าโลกจะถึงจุดสิ้นสุดในอีก 5 ปีหรือ 10 ปีหรือ 20 ปี พระองค์ไม่ทรงโปรดให้มนุษย์คนใดมีข้ออ้างเพื่อไม่เตรียมพร้อมสำหรับการมาของพระองค์ จะไม่ทรงทำให้ใครพูดเหมือนบ่าวอสัตย์ที่พูดว่า นายของข้าคงจะมาช้า เพราะจะทำให้เราประมาทและละเลยสิทธิและโอกาสที่จะพรักพร้อมสำหรับวันอันยิ่งใหญ่ การกำหนดเวลานำพาไปสู่ความไม่เชื่อ เพราะมีการกำหนดวันไว้บ่อยครั้ง โลกนี้จึงไม่ได้เชื่อว่าพระคริสต์ใกล้จะกลับมาเหมือนอย่างแต่ก่อน พวกเขารู้สึกเอือมระอาคนพวกนั้นที่กำหนดเวลาผิดๆ เมื่อโดนหลอกเช่นนี้จึงเลิกเชื่อความจริงจากพระคำของพระเจ้าว่าทุกสิ่งใกล้ถึงอวสานแล้ว ข้าพเจ้าเข้าใจว่าคุณ E.P. Daniel ชี้ระบุเรื่องเวลาว่าพระเจ้าจะกลับมาภายใน 5 ปี ข้าพเจ้าหวังว่าคนอื่นๆจะไม่เข้าใจผิดว่าเราคือพวกกำหนดเวลา ขออย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย มีแต่ส่งผลเสีย อย่าให้การฟื้นฟูความเชื่อตั้งอยู่บนพื้นฐานของเรื่องนี้ แต่ให้เรากล่าวด้วยความระมัดระวัง เพื่อคนที่มักเชื่ออย่างคลั่งไคล้จะไม่ฉวยเอาข้อมูลนี้สร้างความตื่นเต้น กระทำให้พระวิญญาณของพระเจ้าเสียพระทัย เราไม่ต้องการปลุกปั่นผู้คนให้ตื่นตระหนก ใช้ความรู้สึกนำหน้าแล้วลืมคิดถึงหลักการ ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเราต้องระวังในทุกด้าน เพราะซาตานพยายามอย่างหนักแทรกซึมด้วยสิ่งที่แยบยลเป็นกลอุบายเพื่อทำลาย อะไรก็ตามที่สร้างแรงปลุกปั่นให้เกิดความตื่นเต้นบนหลักการที่ผิดคือภัยที่ต้องหลีกหนี เพราะผลร้ายจะตามมาอย่างแน่นอน กลุ่มคนที่อยู่ในคริสตจักรซึ่งอ้างว่าพระเจ้าทรงนำพาคนมากมายให้คลั่งไคล้อย่างผิดๆนั้นจะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ คือพวกคนที่ออกวิ่งทั้งที่ยังไม่ได้กำหนดให้วิ่ง ออกประกาศวันเดือนปีที่คำพยากรณ์จะสำเร็จ ศัตรูพออกพอใจที่พวกเขาทำเช่นนั้น เพราะข้อมูลผิดๆที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนี้ จะทำให้ผู้คนหลงทางสร้างความสับสนและความไม่เชื่อ ไม่มีกำหนดเวลาแห่งคำพยากรณ์ใดๆ นอกจากปี 1844 ที่ค่ายแจ็กสัน ข้าพเจ้าพูดตรงๆกับกลุ่มที่เชื่ออย่างคลั่งไคล้ว่า สิ่งที่พวกเขาสอนเป็นภัยต่อจิตวิญญาณ พวกเขาอยู่ในความมืด เขาอ้างว่าได้รับสารที่ยิ่งใหญ่ว่าประตูพระกรุณาจะปิดในเดือนตุลาคมปี 1844 ข้าพเจ้าจึงพูดต่อหน้าทุกคนในวันนั้นว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเมตตาเปิดเผยแก่ข้าพเจ้าว่านับตั้งแต่ปี 1844 พระองค์จะไม่มีการแจ้งเรื่องวันเวลาที่แน่นอนใดๆเลย หน้าที่ของเราคือการเฝ้ารอและเฝ้าระวัง ไม่มีการประกาศเรื่องวันเวลาใดๆ ระหว่างช่วงเวลาสิ้นสุดคำพยากรณ์ในปี 1844 จนถึงวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา จะไม่มีข่าวสารเรื่องวันเวลาอีก ภายหลังจากช่วงเวลาตั้งแต่ปี 1842 ถึง 1844 วิวรณ์บทที่ 10 ข้อ 4 ถึงข้อ 6 จะไม่มีคำพยากรณ์เรื่องวันเวลาที่แน่นอนอีก นับช่วงเวลายาวนานที่สุดถึงฤดูใบไม้ร่วงปี 1844 นางเอเลนไวท์เฝ้าคอยพระคริสต์เสด็จกลับมาในช่วงชีวิตของนาง ทูตสวรรค์กล่าวแก่ข้าพเจ้าในการประชุมคราวนั้นว่า บางคนเป็นอาหารให้หนอน บางคนเป็นเหยื่อของภัยพิบัติ7ประการสุดท้าย บางคนยังมีชีวิตในโลก รอการเปลี่ยนใหม่เมื่อพระเยซูเสด็จมา เพราะเวลาสั้นแล้ว เราควรทำงานด้วยความขยันขันแข็งเป็นสองเท่า ลูกๆของเราอาจจะไม่ได้เข้าเรียนในวิทยาลัยอีกเลย เวลานี้ไม่เหมาะที่จะมีลูก เวลาสั้นเข้ามาแล้ว อันตรายต่างๆในวาระสุดท้ายใกล้จะเกิดขึ้น เด็กเล็กๆมากมายจะทนอยู่ไม่ได้ โลกในยุคปัจจุบัน ขณะที่ฉากแห่งประวัติศาสตร์กำลังจะสิ้นสุด และเรากำลังจะเข้าสู่เวลาแห่งความยากลำบากอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ยิ่งชายหญิงแต่งงานกันน้อยลงเท่าใดก็จะยิ่งดีกว่าสำหรับพวกเขา เวลานั้นกำลังใกล้เข้ามา อีกไม่นานเลย พวกเราบางคนที่มีความเชื่อจะยังมีชีวิตอยู่ และเห็นคำพยากรณ์สำเร็จ จะได้ยินเสียงหัวหน้าทูตสวรรค์และเสียงแตรของพระเจ้าดังมาจากภูเขาที่ราบและทะเลไปยังที่สุดปลายแผ่นดินโลก เวลาแห่งการทดลองอยู่เบื้องหน้าเรา เพราะเสียงร้องอันดังของทูตสวรรค์องค์ที่สามเริ่มต้นแล้ว เมื่อความชอบธรรมของพระคริสต์พระผู้ไถ่ผู้ทรงอภัยบาปผิดได้ปรากฏขึ้น เหตุใดจึงยังทรงล่าช้า ยามค่ำคืนอาจดูเนิ่นนานแสนลำบาก แต่ยามเช้าจะยืนยาวตลอดกาล เพราะหากองค์เจ้านายเสด็จกลับมาในตอนนี้คงมีมากมายที่ไม่พร้อมสำหรับพระองค์ หากแอดเวนติสที่อยู่ภายหลังสมัยความผิดหวังครั้งใหญ่ในปี 1844 ยืนหยัดด้วยความเชื่อผนึกกำลังในพระคุณของพระเจ้า รับเอาข่าวทูตสวรรค์องค์ที่สามและฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ออกประกาศแก่คนทั้งโลก พวกเขาคงได้เห็นความรอดของพระเจ้า พระองค์คงได้ทำทุกอย่างให้สำเร็จด้วยฤทธานุภาพและด้วยความบากบั่นของพวกเขา พระคริสต์คงได้เสด็จกลับมารับคนของพระองค์ไปแล้ว พระเจ้าไม่ทรงมีพระประสงค์ให้พระคริสต์เสด็จมาอย่างล่าช้าเลย เพราะ 40 ปีแห่งความไม่เชื่อ พร่ำบ่นและมักกบฏทำให้อิสราเอลในสมัยโบราณไม่ได้เข้าสู่เมืองคานาอัน ความบาปเดียวกันนี้เป็นเหตุให้อิสราเอลในปัจจุบันเข้าสู่เมืองสวรรค์คานาอันได้อย่างล่าช้า แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำให้พระเจ้าผิดคำสัญญา เป็นเพราะความไม่เชื่อ ความลุ่มหลงของโลก ความไม่บริสุทธิ์ และความขัดแย้งท่ามกลางคนของพระเจ้า รั้งเราไว้ในโลกแห่งความบาปและทุกข์ตรมเป็นเวลาหลายปี หากคริสตจักรของพระคริสต์ทำหน้าที่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบหมาย โลกนี้คงได้รับการเตือน องค์พระเยซูเจ้าคงได้เสด็จมาด้วยฤทธานุภาพและพระสิริยิ่งใหญ่นานแล้ว พระสัญญาของพระเจ้านั้นมีเงื่อนไข ข่าวสารที่ทูตสวรรค์ของพระเจ้ามอบให้มนุษย์บอกว่าเวลานั้นสั้นเหลือเกิน ข้าพเจ้าได้รับข่าวสารนี้อยู่เสมอ เป็นความจริงที่เวลาแห่งการเสด็จมายืดยาวกว่าในสมัยที่ข่าวสารถูกเขียนขึ้น พระผู้ช่วยให้รอดไม่ได้กลับมาในเร็ววันอย่างที่เราคาดหวัง แต่พระเจ้าทรงผิดคำสัญญาหรือไม่ ไม่เลย เราต้องไม่ลืมว่า พระสัญญาและคำขู่เตือนจากพระเจ้าล้วนมีเงื่อนไขเสมอ เราคงต้องอาศัยอยู่ในโลกนี้ต่ออีกหลายปี เพราะความไม่เชื่อฟังเหมือนตัวอย่างของคนอิสราเอล แต่ขออย่าให้คนของพระเจ้าทำบาปเพิ่มขึ้น แล้วให้พระเจ้ารับผลของการทำชั่วของเขาทั้งหลายเลย พระคริสต์ทรงรอคอยอะไร พระคริสต์ทรงรอคอยที่จะปรากฏให้คริสตจักรของพระองค์เห็น เมื่อใดที่คนของพระเจ้าปลูกฝังพระลักษณะของพระคริสต์ในชีวิตของพวกเขาอย่างสมบูรณ์แล้ว เมื่อนั้นจะเสด็จมารับพวกเขาไปเป็นของพระองค์ คริสเตียนทุกคนมีสิทธิพิเศษที่จะไม่เพียงแต่เฝ้ารอ แต่เร่งวันที่องค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จมา หากผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์เกิดผลเพื่อพระเกียรติแด่พระเจ้า ทั้งโลกคงได้ยินถึงข่าวประเสริฐอย่างรวดเร็ว ท้องทุ่งคงสุกงอมพร้อมเก็บเกี่ยว และพระคริสต์คงได้เสด็จมาเก็บพืชผลที่ล้ำค่านั้นแล้ว เราสามารถเร่งวันแห่งการเสด็จกลับมาได้ ด้วยการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ เราไม่เป็นเพียงผู้เฝ้ารอเท่านั้น แต่เป็นผู้เร่งให้วันของพระเจ้ามาถึงเร็วขึ้น พระองค์ทรงให้เรามีส่วนในงานนี้ เพื่อร่วมมือกับพระองค์ยุติความทุกข์ลำบากทั้งปวง ขีดจำกัดของความอดกลั้นของพระเจ้า พระเจ้าผู้ไม่ผิดพลาด และผู้ไม่มีที่สิ้นสุดยังคงไม่ปิดบัญชีสำหรับประชาชาติทั้งปวง ในเวลาที่ยังทรงเมตตาเรียกให้กลับใจ บัญชีสำหรับพวกเขายังคงไม่ปิด แต่เมื่อถึงขีดสุดของพระองค์แล้ว จะทรงเทพระพิโรธลงทัณฑ์ พระเจ้าทรงบันทึกการกระทำของชนชาติทั้งหลาย ความบาปกำลังเพิ่มขึ้นท่วมท้นในหนังสือแห่งสวรรค์ เมื่อใดที่การละเมิดวันที่หนึ่งของสัปดาห์กลายเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายมีผลต้องโทษ เมื่อนั้นถ้วยของพวกเขาก็จะเต็ม พระเจ้ายังคงนับบัญชีกับชนชาติทั้งหลาย เมื่อถึงเวลาหนึ่งความบาปพวยพุ่งเกินขีดพระเมตตาของพระเจ้า พระองค์จะไม่ทรงอดกลั้นอีกต่อไป เมื่อตัวเลขบาปในหนังสือแห่งสวรรค์มีผลรวมได้ที่แล้ว พระพิโรธจะบังเกิด ขณะที่พระเจ้ายังทรงอดกลั้นพระทัยต่อคนบาป แต่มีจุดหนึ่งที่ความผิดบาปจะไม่อาจเกินไปกว่านั้นได้ เมื่อถึงจุดนั้นพระเมตตาจะไม่มีอีกต่อไป แล้วการพิพากษาจะบังเกิดขึ้น เวลานั้นกำลังมาถึง เมื่อการฉ้อโกงและความทะนงของมนุษย์จะถึงขีดจำกัด พวกเขาจะเรียนรู้ว่าพระยาเวห์ทรงมีขีดความอดทนของพระองค์ เมื่อถึงจุดหนึ่งการพิพากษาของพระยาเวห์จะไม่ล่าช้าอีกต่อไป ใกล้ถึงขีดจำกัดของความบาปแล้ว เหลือเวลาอีกไม่นานก่อนที่มนุษย์โลกจะเติมความบาปชั่วให้เต็ม แล้วพระพิโรธของพระเจ้าซึ่งเงียบงันมาช้านานจะปะทุขึ้น ดินแดนแห่งแสงสีนี้จะดื่มถ้วยแห่งพระพิโรธที่ไม่เจือปนสิ่งใดเลย ถ้วยแห่งความบาปใกล้จะเต็มแล้ว ผู้กระทำผิดกำลังได้รับการตัดสินอย่างยุติธรรมจากพระเจ้ามนุษย์โลกกำลังจะเพิ่มพูนขึ้นจนเต็มขีดจำกัด โลกกำลังถึงจุดที่พระเจ้าจะทรงอนุญาตให้ถูกทำลาย ความบาปใกล้ถึงขีดสูงสุด โลกเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย อีกไม่นานมนุษย์กำลังเผชิญกับความกลัวสุดขีด ปลายทางใกล้เข้ามาแล้ว เราผู้ซึ่งรู้จักความจริง ควรเตรียมตัว รับสิ่งที่ไม่คาดคิดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโลก เราควรเฝ้าคำนึงถึงวันอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่เสมอ เราต้องเฝ้าคิดคนึงถึงวันแห่งการพิพากษายิ่งใหญ่ที่กำลังใกล้เข้ามา เมื่อเราระลึกถึงวันอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่เสมอแล้ว เมื่อทุกสิ่งปรากฏชัด จะเกิดผลแก่ลักษณะอุปนิสัยของเรา เคยมีคนหนึ่งถามข้าพเจ้าว่า คุณไว้ คุณคิดว่าพระเจ้าจะกลับมาในอีก10 ปีไหม ข้าพเจ้าจึงถามว่าจะต่างอะไรหากพระองค์จะเสด็จมาอีกใน2 ปี 4 ปีหรือ10 ปี เขาตอบว่าทำไมนะหรือ ผมคิดว่าผมจะทำบางสิ่งให้แตกต่างกว่าที่ทำอยู่ตอนนี้ หากรู้ว่าพระเจ้าจะกลับมาในอีก10 ปี ข้าพเจ้าถามต่อว่าคุณจะทำอะไรหรือ เขาตอบว่าผมจะขายทรัพย์สินแล้วเริ่มศึกษาพระวจนะของพระเจ้าแล้วจะออกไปเตือนผู้คนให้พร้อมสำหรับการเสด็จกลับมา แล้วผมจะเฝ้าอ้อนวอนจะได้พร้อมต้อนรับพระองค์ ข้าพเจ้าจึงถามว่า แล้วหากคุณรู้ว่าพระเจ้าจะยังไม่กลับมาในอีก20 ปี คุณจะใช้ชีวิตอีกแบบหรือ เขาตอบว่า ผมก็คิดอย่างนั้นนะ ช่างมีความคิดที่เห็นแก่ตัวเสียยิ่ง เมื่อเขาบอกว่าจะใช้ชีวิตให้ต่างจากนี้ หากรู้ว่าพระเจ้าจะเสด็จมาในอีก10 ปี ทำไมหรือ เพราะเอโนกดำเนินกับพระเจ้าถึง300 ปี นี่คือบทเรียนสำหรับเราให้รู้ว่าเราควรเดินกับพระเจ้าในทุกๆวัน เราจะไม่ปลอดภัยเลย ตราบใดที่เราไม่เฝ้ารอและระวังอยู่เสมอ เวลาอันแสนสั้น ขอพระเจ้าไม่ทรงรามือทั้งกลางวันและกลางคืน ต่อผู้ที่ไม่เอาใจใส่และเกียจคร้านต่องานของพระองค์ ใกล้จะถึงปลายทางแล้ว เรื่องที่พระเยซูปรารถนาให้เราจดจำอยู่ตลอดเวลาคือเวลานั้นแสนสั้นเหลือเกิน เมื่อเราได้ยืนอยู่กับผู้ที่ได้รับการไถ่ที่ทะเลแก้ว มีพิณทองคำกับมงกุฎงดงาม และเบื้องหน้าคือความเป็นนิรันดร์หาที่สุดไม่ เราจะพบว่าเวลาแห่งพระกรุณานั้นช่างแสนสั้นเหลือเกิน